สวัสดีครับทุกท่านนะครับผม Crazy Corn นะครับ มันไม่มีเสียงวะนับเกม Taimanin Taimanin ใช่ไหม Taimanin RPG Extasy นะครับผม ก็เป็นเกมแนว Collectible RPG RPG แหละนะครับผม จัดจงจัดทีมต่อสู้กับศัตรูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยากมากมายอะไร นะครับ ไปดูด้านในกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ก็งงๆนะ เสียงไปไหนวะ อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
私の準備はバッチリですよ。
อ่ะ โอเคเข้ามาแล้วครับเสียงมาเฉยเลยนะครับ โอเคครับผมไปเราไปดูระบบการเล่นกันนะครับ ก็ โอ้ โอเคครับผมมาดูกันว่าระบบการเล่นมันเป็นยังไงเนี่ยอันนี้มั้งนะครับผมก็เดี๋ยวไปมั่วกันนะ ญี่ปุ่นมาเลย นะครับอ่ะนี่ครับจะมีพวก Daily Quest Main Quest นะครับแล้วก็ Event นะนะครับเราไปที่นี่ละกัน Main Quest นะมี Tower ด้วย ใช่ไหมเออนะครับผมมาไปฮะ นี่ครับผม chap ตรง chapter หนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้นะผมอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม กดไปดูแล้วกันครับผมเนี่ยก็เป็น อ่า นั่นแหละเจอศัตรูศัตรูอะไรเงี้ยกดตรงนี้เลย กดเข้าไปก่อนครับก็เลือกคู่หูเลือก friend นะครับที่จะมา อาจจะมาช่วยสู้ได้ไหมไม่รู้นะครับก็นะตามนั้นเนี่ยครับจัดทีมครับผม ก็กดคลิกเข้าไป นะครับเวลาจัดทีมนะเออนะครับผมไม่รู้ auto ตรงไหนเหมือนกันนะเกมนี้นะ ก็กดลากเข้ามาเลยครับค้างไว้อย่างนี้แล้วก็ลากเข้ามาเออนะเวลาจัดทีมนะ เออประมาณนี้ นะครับแต่เราลุยไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับผม เจอเนื้อเรื่องก็ไม่ต้องสนนะ skip ครับผมนอกจากใครอยากจะอ่านประมาณนี้นะฮะ มาแล้วครับตัวเกมมี auto นะครับเราไปกันแบบช้าๆแล้วกันนะครับผม ไปครับกด auto ไปเลยแล้วกันนะขี้เกียจนะจริงๆมันจะมีแบบเนี้ยใช้ item นะครับใช้ skill นะครับ ใช่ไหม โจมตี นะครับเดี๋ยวกดเล็งที่ศัตรูนี้ก่อนนะครับผมอันนี้เป็น skill นะ เอส พี ต้องร้อย เอส พี เต็มนะครับอันนี้โจมตีปกติอันนี้ skill อะไรสักอย่างหนึ่งครับก็ยังไม่มี นะครับก็อ่ะโจมตีตัวนี้ก่อนแล้วกันไปฮะ อ่าเฮ้ยกดผิด นี่เราไง อ่ะน้องคนนี้ก็ผมมี skill ไหมไม่มีต้องรอ เอส พี อย่างเดียว ลุยครับผมนี่ นะครับ ถ้ากด auto ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเล่นเองนะไม่ได้ยากอะไร นี่ ในก็พานสื่ออะไรเงี้ย <laughs> ตามเจอบอสเกมนี้ครับผมมาไม่ใช่บอสด่านนี้ นี่เรา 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 อืม อือหือน่าโยกกันเลยทีเดียวนะครับผม ฟาดมันและ นี่เรานี่เราติดคลินะครับร่วมกันเป็นเลย นะโอเคครับประมาณนี้ แล้วกันนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะ อันนี้ก็คือน่าจะไปต่อนั่นอื่นนะวันนี้ก็ออกประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับผมกดรับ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 อะไรไป
様に追いかけるようリリス頑張ります。
โอเคครับอันนี้ต่อเลยก็จะมี multi battle นะครับแล้วก็มี arena ด้วยนะเกมนี้ นะครับกดเข้าไปได้ไหมเดี๋ยวไปดูก่อน นะครับเลเวลยังจอกจอกอยู่เลยนะครับผม โอเค ไม่ได้เฉยนะว่าช่างมันละกัน
何でもバッチコイです。
กดแล้วมันหลุดนะครับผมก็ไม่ได้โชว์อะไรให้ดูแล้วกันนะครับผมมามาที่ ด้านล่างกันเลยนะครับผมว่ามีระบบอะไรบ้างแล้วเริ่มจากนี้ นะครับ นะก็คือเป็นคล้ายๆลุยด่านเหมือนเดิมนะครับก็คืออันเดียวกันนั่นเองนะครับเมื่อกี้อันที่สองก็จะเป็น พวก battle ต่างๆเหมือนเดิมนะครับส่วนอันที่สามเนี่ย ก็คือจะเป็นเข้าไปที่ unit นะครับผมตรงนี้ นะครับกดคลิกเข้ามาตึบนะครับก็จะเป็นการเข้าไปดูข้อมูลตัวละครนะครับในแบบนี้นะครับผมแล้วก็ น่าจะรวมถึงอัปเกรดได้ด้วยไหม กดตรงนี้สิ นี่นี่นี่อัปเกรดครับใช้สมุดนะฮะ อัดเข้าไป แบบนี้อัดเข้าไป โอเคมีอะไรบ้างครับผมนี่มีในเรื่องของการอัพดาวนะครับก็หาวัตถุดิบมานะครับ ก็จะมีบอกหมด ตาม skill นะฮะ ก็ต้องมีรูป skill นั่นแหละ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก นี่อันนี้น่าจะเป็นระบบหัวใจความความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะ นะครับก็ไม่ได้ค่อยมั่นใจอะไรเท่าไหร่ นะครับต่อมาครับผมเป็นปาร์ตี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจัดทีมนั่นแหละนะครับไม่น่าจะมีอะไรมากมายอ่านจริงๆด้วย ส่วนนี้ฮะ อ่าเหมือน rune นะเหมือนที่ใส่ rune มากกว่านะผมมี A B Y อะไรเงี้ยมีเหมือนที่ใส่ rune นะครับผมนะโอเค อ่านี้เปิดมาตรง วี ไอ พี ทั้งสองกันเลยทีเดียวนะครับต่อมานี่ฮะ คาดว่าน่าจะเป็นกาชาเนี่ยมันเป็นการการอาใช่ด้วยนะผม ก็น่าจะมีตัวตั๋วตั๋วฟรีมาให้นะแล้วก็ตั๋วปกติตู้ปกตินะครับผมอันนี้น่าจะเป็นตั๋วแบบตั๋วฟรี ตัวดีๆออกอะไรอย่างนี้นะครับผม น่าจะประมาณนั้น มาสิ ไปครับผมนี่เปิดกระชับเกมนี้ฮะ มันหนึ่งที ปึ๊บอืมอามันเลย โยนให้ตัวเดียว ไอ้เหี้ยให้ตัวเดียวจริงอ่ะ แล้วให้ตัว R ด้วยนะ แขนเลย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่นะผม อ่ะมีไหม อ่ะมีอันนึงครับเราเปิดดูเลยหนึ่งอัน นะครับผมดูสิจะให้อะไรกูไหม ไป คลิปนะ มีแต่ R ว่ะ
タイマニン、ユリヒ。
นะฮะอ่านี่คือน่าจะเป็น option นั่นแหละนะครับไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ถ้าอ่านออก <laughs> อ่านไม่ออกจบกันนะครับ โอเค อ่าอะไรดี อันนี้ร้านค้าอ๋อ นะครับผม ต่อมาเป็นพวกนี้พวกรางวัลนะน่าจะเป็นพวกครับรางวัลต่างๆนะครับก็ ไม่น่ามีอะไรนะบอกวันนี้ด้วยใช่ไหม นี่เป็นข่าวสารอันเนี้ย อันนี้เป็นแบบเคลียร์ quest แล้วกันนะ quest เคลียร์ปุ๊บก็น่าจะได้ของรางวัลตามนี้เนี่ย เอ เอส อาร์ กันเลยทีเดียวนะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ มาครับผมอ่าอันนี้คืออะไร item item ในตัวอ่า item ในตัวของตัวผู้เล่นนะครับผม อุ้ย
の大魔女って呼ばれたおばあさん。
นะฮะอันนี้คืออะไร นะไปดูกัน มี Battle Pass ด้วยนะเออ อันนี้คือเหมือนจะเป็นเนี่ยกดเข้าไปดูฮะ มันจะเป็นเหมือน skill เป็นแบบ ทาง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 นะเห็นไหม skill ทางทางเหมือนอ่า Final สิบอ่ะ เนี่ยผมก็กดโอเคไป มันก็จะแบบมาคุณจะมาสายไหนอ่ะสาย speed ไหม เห็นไหมเนี่ยกดคลิกไปเลย อ่าอะไรอย่างงี้กดไปเลย อะไรอย่างนั้น อันนี้เราก็มั่วๆเอานะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับก็ เป็น skill ทรีป่ะ นะครับไม่ใช่ skill ทรีเป็น skill แบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยอ่ะเออนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค ปึ๊บนี่ไงคุมห้ามเลยทีเดียว นะครับโอเคครับผมแล้วก็มี Limit Shop ด้วยนะครับก็ กดเข้าไปดูซิเอาใช้เงินอันนี้ซื้อโอเคตามนั้นนะผมมีระบบ วี ไอ พี Battle Pass นะครับอ่ะด้านบนชื่อเรานะครับมีอะไรบ้าง ก็จะมาอ่าอันนี้ก็จะเป็น เอาตัวละครมาใส่เนาะไม่น่ามีอะไร อ่ะกดปิดอีกแล้ว นะฮะปึ๊บ เปลี่ยนชื่อเนาะ ไอ ดี Pass นะครับสามารถตั้งแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า นั่นแหละเอาไปย้ายเครื่องอะไรพวกนี้แหละนะครับผม เอาเมนูลืมเลยนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีโปรไฟล์แน่นอนนะครับ แล้วก็ตามด้วย item นะครับผมก็จำได้หลักๆนะประมาณนี้นะมี option นะครับดู option กันเกมนี้ก็ตามนี้ฮะปรับตามอัธยาศัย นะครับ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว นะครับจะใครอ่านออก นะเอามาเป็น ปุ๊บ ไอดง ไอ ดี มีไหม มันต้องมีนะเกม ญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อให้สร้าง ไอ ดี เพื่อที่จะแบบ ไป login เครื่องอื่นได้นะครับประมาณนี้ อยู่ไหนวะ โอเคอันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นอีเวนต์นะ อ่านะครับเนี่ยมีตัวละคร กันเลยทีเดียว นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ